สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ของกินนะคะหมาล่ามีปลาหมึก สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ของกินนะคะหมาล่ามีปลาหมึก อ๋อที่ว่าหนูมานะเหรอ
แม่จะซูมขนาด
ซูมเอาเหรอเนาะ ทางนู้นก็จะเป็นบันไดเลื่อนขึ้นห้างนะ FC
ยายใครจะถ่ายให้ตรงนี้
FC มาดูแพนด้าปีนตึกนะคะปีนห้างนะคะแพนด้าปีนห้าง ตรงนู้นก็เป็นห้างก็บันไดเลื่อนขึ้นห้างนะคะ FC แพนด้านะคะ FC เป็นของที่ระลึกของฝากนะคะ
对，不分大小，这一面的挂件都是20。有蒜形的，不一样，两个道路。然后我打了3把，中了一把，狗屎！到底谁想出来的？
โอเค
还是想吃，คนก็เยอะ คนก็มองเต็มเลย
ได้แล้ว
แม่ถ่ายเป็นคลิปทำไมอ่ะ
ถ่ายคลิปด้วยถ่ายนี่
ถ่ายรูปอยู่ไหนล่ะ
รูปก็อยู่ในนี้แหละ
แม่ถ่ายมันไม่ได้น่าดู จริงนะ
อาม่าแม่จะ ลูกสาวพามาเดินห้างนะคะตอนนี้นะคะ อยู่เมือง นี่ตรงแพนด้าจะคอยดูแพนด้าในจอนะคะ FC พาเดินดูเมืองเขานะคะ FC ดูในห้าง หนึ่งแพนด้า ห้างเขาก็มีแต่รูปแพนด้านะคะ FC
เขาอยู่ข้างนอกกันหมดเขาไม่ค่อยเดินข้างใน
เมือง เขาดูรอดูถ่ายอันนั่นไง ลูกสาวพามาเดินห้าง ห้างชื่อ มากับลูกสาวจ้ะ ลูกสาวไม่ได้ถอดแมสเลยลูก อ๋อตรงนู้นเขาขายน้ำนะ FC นี่ตรงนู้นขายน้ำ แพนด้าก็อยู่ในรถ แต่รอดูแพนด้า คนเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้คนเยอะจริงๆนะคะ เมืองเขาใหญ่มากจริงๆเลยเฉิงตู เมืองเฉิงตูใหญ่มาก ลูกสาวพามาเดินห้าง คนเยอะมากนะ
นี่69ที่หนูบอก
อะไรนะคะ ไปดูสิไปดู หนูจะกินไอติมเหรอ ลูกสาวมาช็อป ลูกสาวพามาซื้อของอยู่ใน ห้าง เข้าห้างมานะคะ FC
9800999。
เหรอ มาเดินอยู่ในห้างนะคะ ห้างเฉิงตูนะคะ บ้านเขากับบ้านเรามันก็ไม่เหมือนกันเนาะ ลูกสาวอยู่ข้างหลังนู่น
แม่ถนนที่ทางเดินอยู่ตรงนู้นนะอันนี้เรา
มันมาคนละที่เลย นี่ไงที่เรามาลูกดิเลี้ยวไปนี่ก็คือทางเรามา เลี้ยวไปขวามือน่ะ แต่คนจะเยอะมากเลย คนเยอะมากเลยนะคะ FC เพราะว่ามันเป็นเทศกาลเขาหยุดพอดีนะ ห้าง ติดกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ห้าง นู้นหลั่งไหลออกมาทั้งหมดเลยนะคะ คนเยอะมากนะคะ FC เมืองเขาใหญ่จริงๆนะคะ FC เขากำลังเดินเที่ยวนะคะ FC นะคะ มันเป็นเหมือนกับถนนคนเดินอ่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกถนนคนเดินนะมีแต่ห้างทั้งหมดเลยนะคะ ห้างใหญ่ๆดังๆทั้งนั้นเลยนะคะ รวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ นี่อาหารนะคะ กินมาก่อนเลยนะคะ อาหาร ลูกสาวพามาเที่ยวจ้า คนเยอะมาก ทางที่เราเข้ามาเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ FC ทางที่เราเข้ามาตอนแรกนะคะ ลูกสาวกำลังถ่ายคลิปอยู่ ฮะ คนเยอะมากและสวยด้วยนะลูก คนเยอะจริงๆนะคะ ห้างนี้น่ะ โอ้โห ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ คนเยอะจริงๆค่ะ ห้างนะคะ อันนี้ก็รถขาย แพนด้านะคะ ของฝากเป็นที่ระลึกนะคะ ใครอยากได้ก็ เอาไปเป็นของฝากแบบนี้นะคะ FC นะคะ ห้างเขาใหญ่มากเลย
จะรวมกันอย่างนี้เลยเหรอ มันจะเยอะทุกวัน มันจะเยอะทุกวันไหมอันนี้มันเทศกาล
เราเหรอลูก ไม่แม่อยากรู้ว่าห้างเขาทำไมติดกันทุกห้างเลยอ่ะ
แล้วหนูเป็นเจ้าของห้างไหมล่ะ หนูต้องไปถามเขาไหมล่ะ
<laughs> ห้างเขาติดกันทุกห้างเลยนะคะ ไม่รู้จะเดินเข้าห้างไหน
ไปเหยียบ ไปเหยียบแพนด้าเขาเหรอ
ฮะ
ดูสภาพ
โอเค FC เดี๋ยวเราไปเข้าห้างอีก ลูกสาวจะพาไปไหนก็ยังไม่รู้เลย <laughs> ไม่ใช่ว่าฮะ
แม่ถ่ายลงตั้งหลายรอบแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ยังไม่ได้ลง ให้มันได้8 นาทีนี่นะ สาวจะพาเข้าห้างแล้ว FC
我们本来就说那个
找钱的话需要等一下，你要找这个。
ของกินมาล่า โอ้ ของกินเยอะมาก เดี๋ยวให้แม่ถ่ายอันนี้ก่อน ของกินก่อน มาดูหมาล่านะ FC ใครอยากกินหมาล่าก็บอกมาเด้อ หมาล่าเป็นตาแซ่บบ่นี่